เอา มื้อนี้วันที่สิบเอ็ดเดือนเมษายน ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ ที่ ตอนนี้อยู่ที่จอมเทียนเนาะ จอมเทียน Jomtien-Pattaya แหละแต่ว่า อันเลาะชายหาดหันเลาะมาแล้ววันนี้มันเริ่มมา กลับมาเส้นทาง เส้นทางกลางเนาะ เส้นทางกลาง ทางกลาง นี้ แล้วก็มี ถนน เนาะ อ่าที่ว่าเบื้องละสามเลนก็ถือว่าใหญ่สมควร ที่เข้าไปตอนนี้ จากจอมเทียนที่เข้าไป พุละหาพัทยาใต้พุ่นละ เลาะตามเส้นทาง กลางเนาะ เส้นทางเบื้องกลางเบื้องแคมทะเลเห็นได้ไปมาแล้ว นี่ จะเห็น การพัฒนาของพระเจ้านี่แหละ ของทางเทศบาล จอมเทียนนี่แหละ โรงแรมใหญ่ๆ อันนี้สร้างมาแล้วโดนแล้วเนาะ ริเวียร่า สร้างมาโดนเติบ แล้วประมาณ สามปี แล้ว สองปีนี่แหละสองสามปีก็เลยมาเจอโควิด ก็เลยเป็นจังซี่แหละ นี่เป็น เส้นทาง จอมเทียเอ่อจอมเทียนที่เข้าไปหาเมืองพัทยาหาท่าเรือพัทยา นี่เป็นวันที่ สิบเอ็ดเมษายน ปีสองพันยี่สิบเอ็ดคาดว่าคริสตศักราชเนาะคาดว่าพุทธศักราชเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่สิบเอ็ดเมษายนณที่ ชายหาดจอมเทียน เนาะ เส้นทางจอมเทียนที่มุ่งหน้าเข้าไปหา เส้นทางเมืองพัทยา ท่านผู้ชมอาจจะวินหัว เวลาชมเนาะเพราะว่ารถ กล้องนี้มันบ่กัน มันบ่กันนั่นสั่นได้ เนาะแต่ว่ามันมีขามันจับ ขามันจับมันสามารถกันสั่นได้แต่ว่า ต้องมีผู้จับ เนาะเจ้าก็ บ่มีมืออีกเป็นมือที่สามจับบ่ได้ก็เลยบ่ได้ใช้ก็เลยเอามาห้อยใส่ กับตัวจับมือถือนี่แหละ แต่ว่าเวลามันสั่นมันก็นิ่งคือกันนิ่งแล้วบาดนี้นะ ก็กล้องนี่ในในตัวกล้องมันบ่ มันบ่กันสั่นเนาะ อันนี้แม่น จอมเทียน เนาะจอมเทียนคุ้มหนองพอง คุ้มหนองพอง เมืองจอมเทียน ติดกับเมืองพัทยา พัทยากับแม่นเมืองเขาสิว่าเมืองใหม่ ตั้งขึ้นมาใหม่ คันสิว่าให้ก็ขึ้นกับ อันเมือง บางละมุงแต่ว่าพัทยานี่เพียงแต่เป็นบ้าน น้อยๆสมัย สมัยสงครามเวียดนามเนาะสมัยเกิดสงครามบ้านทั้งหมดแหละ สี่ห้าสิบปี นั่นแหละ เป็นเพียงแต่บ้านพัทยา เนาะ ข้าพเจ้าก็เคยเล่าอยู่ บ้านพัทยานี่ เป็นบ้านซื่อๆเมืองน่ะเมืองบางละมุง เนาะ ย้อนว่า ตอนสมัยสงครามเวียดนามสงครามบ้านเขาเนาะห้าสี่ห้าสิบปี เนาะก่อนหน้านี้หั่นมีสงครามอเมริกามาทิ่มระเบิดใส่เวียดนามใส่ลาวใส่หยัง เนาะ มีเรือพวกทหารเรือต่างๆทหารเรือ ใส่ยนต์นั่นแล้ว มาก็เขาเจ้าก็พากันมาพักผ่อน เพราะหลังจากเรือแต่ละเรือเปลี่ยนเวรเปลี่ยนอย่างกัน อู่ตะเภานี่ก็ เนาะมาจอดอู่ตะเภาประเทศไทยนี้แล้วก็ พักผ่อนเดือนหนึ่งบ่สองเดือนบ่ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเขาละกูอยากเสียอย่างเด้ มันเป็นบ้านนอกเด้อู่ตะเภาก็ได้ ก็เลยย่างรอแคมทะเลนี่มามาฮอดพัทยาบ้านพัทยานี่ นั่นนะ แล้วเห็นมีตูบ กระเตียงน้อยขายเครื่อง นั่นนะ ก็เลยว่าแวอันทหารอเมริกาก็เลยว่าแว กระเตียงน้อยตู้กระเตียงน้อยหั่นน่ะ ซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินปิ้งปลาหมอกปลาหมึกแบบกับกอบกับแก้มไปหั่นแล้วกระเตียงน้อยตู้ที่แคมทะเล บัดมัน มาทุกมือทุกมือหลายมันก็มีกระตูบลายขึ้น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  แล้วนะ กระตูบลายขึ้นก็เป็นห้านเป็นเฮิรนไปแล้วแล้วนะ ก่อนหน้าเป็นกระตูบก็เกิดมีหาด หาดยินยอมหาดต้นตาลหาด ไปละ หาดวงอามาตไปละ ฮะนะ ก็จึงค่อยว่าจากกระตูบจึงค่อยเริ่มขึ้นมามีห้านและเปิดฮะบ่ตั้งห้านปลุกเป็นไม้เทิบไปซะไปแล้วบาด จากห้านเป็นเทิบ กลายเป็น ห้านใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นั่นนะ คนโดนมาค้ามาขายลายขึ้นลายขึ้นก็เพราะว่าทหารอเมริกามันหลาย เป็นหมื่นท่านออกไปกินอยู่กันอยู่นี่แล้วคนก็ อยู่นี่เลยท่านออกไป อยู่นี่เลยแล้วก็นักท่องเที่ยวมาแล้วก็มาเห็นมันความงามความมันก็ อยู่นี่ปุกเพื่อนขึ้นแบบผู้พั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 บ กลายเป็นเมืองพัทยาจากบ้านกลายเป็นเมืองพัทยาทันทีและจนฮอดปัจจุบันนี้เป็นเมืองพิเศษ เทียบ เชียงใหม่ดูแลบาทนี่ มันใหญ่หลายครับ แต่คนว่า มันโบเนโบนอนเนาะ สมัยข้าพเจ้าอายุสิบปีเห็นมา เนื่องจากว่าอ้ายข้าพเจ้าพามา บ่ได้ยินชื่อดอกคำว่าพัทยาได้ยินแต่บางแสนนั่นแหละอ้ายข้าพเจ้าก็พามาเที่ยวบางแสนขี่รถเมล์ ขี่รถทัวร์แบบนะบ่มีแอร์ดอกพัดลมมันแหละมาอายุข้าพเจ้าสิบปีเด้อ อันคำว่าเมืองพัทยานี่บ่คนบ่ได้ยิน แต่เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าถามอ้ายข้าพเจ้าว่าผู้ว่าพัทยาเราก็ว่า ทำอิฐเราก็ว่าบ่ได้ยินแต่สมัยเรามาเรียนเนาะ เป็นบ้านหนึ่งซื่อๆ บัดนี้มันเป็นเมืองแล้วบัดนี้เมืองใหญ่ เกิดขึ้นระหว่าง สี่ห้าสิบปีนี้ บางแสนนั้นบ่เว้าแล้ว บางแสนมันได้ยินมาแต่ไหนบางแสนหัวหินนี่ข้าพเจ้าเกิดมาก็ได้ยินแล้วโอ้อยากมานำเพิ่นนี้ มีโอกาสได้มาแล้ว เขาว่าเศรษฐกิจ ฐานะครอบครัวก็บ่ บ่บ่ ปานใดที่สมัยนั้น การ เดินทางมานี่ก็เบิดเงินหลายแต่ขี่รถไฟมา ได้มาเทื่อเดียวก็เกือบจะ สมควรเอาไป นี่เข้ามาหา พัทยาละบัดนี้นะ จาก จอมเทียนแล้วก็เข้ามาหาพัทยานี่ อันนี้เป็นพัทยา เนี่ยอันนี้อันนี้ที่ว่าอันตำหนัก ยังอยู่ในพระตำหนักอยู่นี่ภูเขานี่ภูเขาของพระตำหนักของ ของพระเจ้าชีวิตว่าซั่นออกไป ไทย ต่อไปจึงค่อยซีแมนพัทยาใต้ จากพระตำหนักคุ้มพระตำหนักแล้วจึงค่อยซีแมน พัทยาใต้ ลงลงลงค่อยไปนี่แหละ แถวค่อยแถวภูนี่เป็นของ พระตำหนักหมดแหละ ลงมาลงมานี่ มาฮอดนี่แล้วก็เป็นพัทยาใต้เลย ไปหาท่าเรือบารีไฮเนาะ นี่จะไปหาท่าเรือบารีไฮ แหลมบารีไฮ นี่เขาเป็นแหลมบารีไฮ ไฟแดงบ่มี ไปเลยบาดนี่ ไปหาท่าเรือบารีไฮ สิบ่ไปจอดเพราะรถมันเลียนติดกันหลาย เนี่ยรถติดเด้ บนจอดรถทางก็เป็นสั้นเป็นสั้นเนี่ย บ่ไปจอดนะนี่ละแหลมบาริไฮเห็นบ่พัทยาซิตี้ สิขึ้นไปพุลพาตำหนักพุนละ จะบอกให้จอดมันบ่จอดแล้วมันบ่ได้มาบ่บ่กล้าออกไปชอนบ่กล้าออกไปนะคนหลายๆนะ
ฝากรถไปก่อนร้านนะครับ ลงมาด้านนี้ได้เลยนะพี่ฝากรถไปก่อนร้านนะครับ เลี้ยวซ้าย
อืมบ่มีผู้ใดย้านโควิดเนี่ย พวกมันจอดเนี่ยพวกเขาสิข้ามไป อันเกาะล้างนี่นะ บ่มีไผย้านแล้วคำว่าโควิด มันแดดมาแดด เผาโควิดตายหมด นี่นะเขาเอิ้นว่าแหลมบารีไฮ จักหมายความแนวใดบุเขาเจ้าก็บ่เข้าใจ เห็นว่าบารีไฮกับบารีไฮไปซั่นนะ บ่ได้ฮู้ประวัติ คันว่าประหยัด ประวัติพัทยานี่ฮู้ดี พอมีคนเล่าให้ฟัง <laughs> ตอนข้าพเจ้า เป็นพนักงาน ไฟฟ้าเนาะ พวก ว่าไฟฟ้าไฟฟ้าเขาจะเล่าให้ฟัง บ่อยากขึ้นไปตัวนั้นน่ะขึ้นไปบน บนป้ายใหญ่ๆฮะ มันสั่นหลาย มันโฟร์วิวบ่กล้าขึ้น ที่จริงขึ้นได้อยู่หั่นแหละ ขึ้นค่อยขึ้นไป ขออนุญาตคริสโฮเทลได้มา ประชุมเทื่อนึงอยู่นี่เนาะโอ้ฟังใหญ่ๆเดี๋ยวนี้เจ๊งเลยติ เพราะมันใหญ่หลายแล้วบริหารบ่ไหวคนต่างประเทศน่ะ คนสวีเดนบ่คนนอร์เวย์นี่ เป็นเจ้าของ ก็สิบ่ไหวแล้วคือขายให้ไทยขายคนไทยหรือว่าเราสู้บ่ไหว ติดหนี้ธนาคารหลายก็สิแม่น ล่มละลายไป แล้วบ่แน่นอนในเรื่องธุรกิจ เจ้าจะบ่ขอลงค่อยใหญ่เนาะ ไปทางพี่แหละ ค่อยตัวนั้นค่อยหักศอก บ่อยากนั่นปานใดเพราะเราบ่ลึงรถ ค่อยหักศอกแล้วเบื้องซ้ายคันเบื้องขวานี่บ่แม่นหักศอก ค่อยธรรมดา คันรถเบนซ์หั้นบ่ว่า ลงไปโลดอันนี้รถมีเกียร์นี่ ใส่เกียร์สองลงไปก็อืดอายเขาอีกใส่เกียร์สามมันไวโพด แต่ได้เรา ลงค่อยนี่หรือว่าเป็นหยัง นี่ก็ยังอยู่ในพระตำหนักนี่นะมันขึ้นมาหาพระตำหนักนะบาดนี้ จากพัทยาใต้เขาเจ้ามาเนาะเลาะตามแหลมบาริไฮแล้วก็ขึ้นมาหาพระตำหนักคือเก่านี่ พระตำหนักนี่นะ ก็สิได้ขอยุติเพราะว่าสิกลับคืนมาบนเก่ายุติ อันคลิปในมื้อนี้เนาะมื้อหน้าอาจจะถ่าย ถ่ายให้เบิ่ง ตืม นะ เอา ขอยุติ คลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ มันสิกลับคืนไปบนทางเก่าดิ เห็นอันเก่าแล้ว โอกาสหน้าที่มาถ่ายใหม่ ให้เบิ่ง ออกมา นี่